ใหญ่เสาปูนข้างหลัง
เฮ็ดเฮ็ดเสาอิหยังก็ว่านเห็นอันเอาเอ็มไปยกซอยเสาอิหยังก็
ใหญ่เสากำแพงห้องตะเกานะใหญ่ไปของที่ห้องหน้าไส้
อ๋อ อืมรู้สึกว่าสร้างหน่อยในช่วงนี้เฮ็ดงานหนักแต่ว่าคือบ่จ่อยวะ
กินดี
<laughs> ใหญ่ขึ้น
แห้งนักแห้งกินแซ่บ
นะ
แห้งกินแซ่บ
ว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่ก็มื้อนี้เห็นว่าเฮ็ดหยังพื้นที่ต้อนรับ
แมน มันนี่ทีอัน
เอฟ ซี
เทปอันเทคอนกรีตพี่หนุ่มเทคอนกรีตทางเข้าออฟฟิศใหม่หมดเลย
เป็นลานนั่นล่ะอันบ่ว่าสิเฮ็ดเพื่อว่าเฮ็ดเป็นลานที่ว่าเฮ็ดโต๊ะจีนได้ถูกบ่
แมนแมน ใช่ แมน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 
อ๋อ
เห็นว่าเทเทคอนกรีตไม่พอข้างหน้าเขาเลยนะ
ครับ
ให้มันแบบว่าเวลาเขามาจังเดินทางออกสะดวกสบายจังบรรลุมันยังทีนะแมน
ออกเข้าง่าย อืม
แล้วก็ให้มันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆนะ
อือฮึ
ทีเร่งเทมันนี่แหละเพราะว่าทำต้องต้องเสร็จมื้อนี้เดี๋ยวมันได้ต้องแล้วมื้อนี้นะ
อืมอืม โอ
ต้องให้เสร็จภายในคืนนี้
้ โอ้แสดงว่างานหนักสำหรับสร้างหน่อยเห็นเห็นพ่อเราขนเหล็กขนคางหนี้เราเอาไปยังนั่น
แมน แมนคนนี้แล้วเอาไปไว้พุ่นคือว่า
เพื่อให้รถจอดได้ง่ายมื้อนี้
ใช่ตัวรถมันหลายมันหลายแน่นอนแล้วก็เราก็จะให้นักชัยมาปรับดินตรงนี้ด้วย ตรงที่
ให้จอดรถได้ง่าย
ใช่แล้วก็บางทีก็จะไปจอดที่สิบสามไร่ของเราเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าสิลมบ่
พูดน่ะทางเข้ามาพุ่น
แมนแล้วก็ เอารถเข้าไปขับกันสินะรอเพื่อเพื่อไว้นะพี่หนุ่ม
อ๋อรถเราไปรับก็นี่ไงมินิบัสนี่ไงแก้ว
ใช่เผื่อไว้คือแต่มันกว้าง
อ๋อเขาเรียกว่าการวางแผน
วันวันบอดบอดห้องไปเบิ่งแล้ววัน
อ่าๆเขาเรียกว่าการวางแผน
ถ้ามาเยอะจริงเราก็จะไปจอดที่นู่นแล้วเอาบัสเราไปใส่มานี่ไงมันแบบมันคือได้ทีเดียวเท่าไหร่แล้วพี่หนุ่มเนาะ
อืม
สบายสบาย
อ๋อนี่คือการวางแผนไว้นะครับ
แมนเพื่อไว้นะเพื่อหลายเดี๋ยวเสียจะทำมาหลาย
ว่ามันรับ เอฟ ซี ร้อยคนมัน
แมนคือกับ
มันรับได้ซ้ำนั่นอ้ายคันสิรับหลายกว่าหันนี้บอดว่ามัน
มันมัน มันเงี้ยงไว้
มันสิ
แมน
มันสิยากว่าซั่น
แมนคือว่ากลัวกลัวมันเสียงานด้วยไงเผื่อเขาคนตรงสินะ
แม่นถ้าฝนตกนี่คือจบเลยเด้
แมน
โต๊ะจีนนี่หอบแล่นหนีนี่ก็บ่คืออีกล่ะเออ
เรื่องจะคือ <laughs> หอบสารแล้วอะไรพี่นุ่มนะ
แม่น
ตกซื่อๆก็บ่ว่าหรอกคันมันบ่ล่ม
เออ
แมนแมนแมน
นี่ว่าคันล่มก็บ่เหลือ
บ่เหลือพี่น้องบ่เหลือแต่ว่าตัวปกติว่ายังเนาะ
ว้าย แม่น บ่เหลือแล้วอยู่นี่
ต้องมี
คือยากเลยนะถ้าตก
มันเลี้ยงคือว่าสิอยู่เดือกอยู่เลี้ยงแต่ว่ามีอยู่ดอกเดือกอยู่เพราะว่าที่ ปรับดินแล้วก็เทไว้เมอย่างดีได้พี่หนุ่มตัวเขาต้องเทเล็กไงเด้เล็กซ้ำพี่
อืม
เล็กปอกอ้อย
โอ้ เล็กอยู่เลยตอนนี้เห็นทางเขามานั่นมองกำแพงนั่นผมเห็นแล้วแตก
เม แม่แมนแมนแหกแล้วเนาะ
มองเพิ่นจอเพราะว่ารถรถรถที่แห่นเขามารถว่าที่ไปซันเขามาเหมือน
แมนแมน
พอดีมันโกนข้างล่างมันนี่เพิ่นบ่ได้อัดง่ายมันมันซอไปแล้วมันแตกลงเลย
อ่านั่นนั่นนั่น แมนแมนมาหันละ
นั่นแหละก็เลยต้องได้
ไม่เลยบ่
ใช่ไหม
เทไหมแล้วบางทีก็เลยต้องได้อัดไหมแล้ว
แมนประมาณยี่สิบเซนพี่นุ่มยี่สิบเซนหนาอยู่นะ
นะแล้วเนาะยี่สิบเซนนี่
ยี่สิบเซนแล้วก็ป้องอ้อยหมดเลย เสียบป้องอ้อยหมดเลยเอาเอายางหนา
อ๋อ เฮ้ยว่าหัวแมนเนาะยี่สิบเซนนี่
หนาเลยเนาะยี่สิบเซนมันมัน
ไม่เสาหน้าเด้ไอ้จอดไอ้ไอ้ตอด ยี่สิบเซนประมาณเสาหน้าหนึ่งหน้าสองบ่
คุณว่าได้ว่านั่นกำแพงได้ว่านั่น ต้องขยันได้ว่านั่นผมยี่สิบเซนอันมันสามสิบเนาะ
หาเติบอยู่เด้
หนาอยู่หนาอยู่หนาอยู่
มันมันเติบนึงอยู่เลย
แมนแมนเราปอกเล็บปองอ้อยป้องนะ เอาปองอ้อยว่างว่างไตที่จะเข้าเที่ยวถนนนะคนขี่จังมาทานเลยนะ
อืมอืมอืมคือคือเหล็กแบบ
แม่แล้วก็ไว้เมียที่อยู่นี่
เป็นเป็นคอคอนะนะพี่น้อง
แมนแมน
ที่เส้นมาเรา
ว่าเอาอย่างหนาเลย
อย่างหนาเลยโอ้ยเห็นนมข้นไว้ละเอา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 ให้ผ่านให้ผ่านให้ผ่านว่าติดเลี้ยงดอกเสียเคยเลี้ยงอยู่
ดึงหัวเข้าประมาณนี้
ดึงว่า ว่าทีนี้ดึงออกนี่เจองวงสร้างโอเคถ้าเจอดักแด้บ่เอา มั่นใจว่าเอา สร้างเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยเบิ้งมือหลังพี่น้องถ้าถ้าพ่อมือไหลไอ้นี้สิถอดให้เบิ่ง เออ พอดีช่องคอยปิว เออโดนเต็มเต็มนะ โอ้ยหาเดินทางไปไปไปงานก่อนเด้อ เดินทางกันต่อครับอาจารย์ดรฟูอาจารย์ตั้มนะครับ เมื่อกี้สัมภาษณ์สร้างหน่อยอาจารย์ตั้ม <coughs> เพิ่นมาเพิ่นกำลังเคลียร์เคลียร์พื้นที่เพื่อจัดงานที่สิบสองงาน meeting มาซาน
มาเอาบ้านใหญ่เด้
เอ้ย งานบรรเทามันก็ต้องยิ่งใหญ่ หมดแล้วบ่ลองต่อดอกมันที่ลิขสิทธิ์ <laughs> โอเคนะ
เดี๋ยวเด้อ
ครับขออนุญาตอาจารย์ตั้มนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าซุมื้อนี้ขนาดถ่ายรูปลงโซเชียลหรือถ่ายอย่างนี้โดนไปได้ ค่าปรับห้าร้อยบาทบ่เพิ่นว่า โอ้ยยากกันไปเบิดอิหยังก็ได้เนาะว่าวุ่นวายไผถงครับ ประสาทอันนั้นนี่สิกัน
ค่าปรับมาได้ใส่อีกห้าร้อยห้าเลย
ชักเพิ่นแนวใดบุว่าประมาณว่า ถ้าเจ้าของ
เจ้าของ
รูปนั่นบ่อนุญาตให้โพสให้หยังนี่ก็ไม่ได้นะอิหยังสินะตาม
เป็นกฎของอย่างนี่กฎของ
เป็นกฎใหม่ของ กฎหมายไทยว่าซั่นนี่ล่ะประมาณนี้
โอ้
เพิ่นวางซั่นเด้ อืมก็เลยโอ้ วุ่นวาย อัพลงโซทรงโซเชียลนี่ก็บ่ได้ จะเป็นยากจังยังเป็นยังเนี่ย วุ่นวายขายประจำครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่เสรภูมินะครับพี่น้องครับวันนี้เราเล่นที่อ่าอำเภอเสรภูมินะครับบ้านเข้า นะครับบ้านเข้า อำเภอเสรภูมินะครับ วันแรกนี้รับรองครับระเบิดความมั่นระเบิดระเบิดกันแน่นอนนะครับพี่น้องรับประกันความมั่นโดยแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และมีแขกรับเชิญนะครับสาวพินฮาวนะครับมาตรฐานชัยภูมิร็อกเกือบเสียมาสั่ง นะครับน้องก็ดังในทางโซเชียลมาก คือกันนะครับน้องเอ่อพินฮาวนะครับผมเดี๋ยวไปพอกันอยู่หน้างานนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตขับรถเดินทาง นะครับก่อนถึงหอดจุดมุ่งหมายกับจานตั้ม เอ่อแสงทองฟินแลนด์ <laughs> เกิดเป็นออกตั้มฟัง <laughs> งานเก่าอีกดิ เออเดี๋ยวไปพอกันหน้างานครับพี่น้องครับไป let's go เอาละครับพี่น้องตอนนี้เราเริ่มจะมาถึง นะครับ บ้านเข้าแล้วพี่น้องฮอดบ้านเข้าแล้ว อยู่ข้างหน้าก็จะเป็นทางเข้างานอุ้ยป้ายมาพี่น้องสับราบอยู่ ใส่ละจานตั้มห้องทางเขาห้อง
ตรงไปเรื่อยๆ
นี่เห็นป้ายแล้วพี่น้องนี่
สวัสดีครับพระเอกมารับโมหันแล้วครับ
นี่ มา อีกก็แล้วหมดแล้วครับนะ ถึงหน้างานแล้วเขาเรียน
อันนี้ตำรวจ
อันนี้นะอันนี้สถานีตำรวจแต่เขาเรียนอยู่หมองได้ประเทศเนี่ย โอ้ยสินค้าหลากหลายครับพี่น้องอืม คุณนะ
โอ้งานใหญ่งานใหญ่ตัวนี้
พี่น้องมา งานใหญ่ด้วยนี่งานใหญ่ด้วยนี่โอ้เชิญชวนนะพี่น้องเชิญชวนคุณนะโอ้ยร้านค้าสาบลาบอยู่อ่ะ คุณนะ ใช้ละเทวีโอเวที ใช้ละเวทีห้อง อยู่สร้างเลยอาจารย์ต่ำ
เกียรติการครับ
สังเกตการดู อยู่ใส่เอา ใส่เนาะห่านเนาะ ขี้หาห่านเลยพี่น้องที่เนี่ย ใส่ล่ะ
ย่านสันท้ายลงคือเปลี่ยนกันเตือนอยู่
เขาต้องถามรถแห่นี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 ่ถามรถแห่ป้ายนี่ นี่ถามรถแห่ป้ายนี่ ค่อยสีหู ว่าเวทีใช่ไหม เดี๋ยวให้อาจารย์ตั้มลงไปถามรถโฆษณานะครับ ว่าเวทีอยู่หมองใด อาจารย์ตั้มลงไปสอกัน <laughs> คนขับรถคันนั้นตื่นเลยเห็นจานตั้มย่างไม่ใช่เห็นทรงผมและย่านเนาะ <laughs> เอาเร็วจานตั้ม มามามาผันมาถือรถได้เร็ว แล่นแล่นวางไหนจาน วางไหน
เขาไกลแล้ว
ข้าเจ้าคือทรงเป็นตาย่านเจ้าแท้
ไม่ไม่ใช่นี่เชี่ยโอ้ยมันบักโชคให้รถแห่หุ่นว่ะโอ้
ดีใจเบิดมันบ่
ว่าตกใจ
โอเคเบิดที่ไปแท้บ่มันโชคแค่รถแห่อีหยังสันนะ
ตำรวจสุก
<laughs> ตามรถสุก โอ้ยปฏิบัติการหาเวทีครับพี่น้อง
เดี๋ยวฟังหาพุ่น
ฟังทางพุ่นบ่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวก้อนสิหอดงานมันบ่
เลี้ยวขวาแล้วก็มองอันนี้มั้งมองไกลมั้ง
เออไปไปตามตาม <coughs> เบิ่งจากสถานการณ์แล้วผมว่าน่าจะได้ขี่รถกลับไปอีกทางหนึง
มองว่าหน้าเลี้ยวขวาไป เนาะ ต้องไปทางขวาเนี่ย ใส่มือเห็นซอยไหนกับทางไงเลี้ยวซ้ายไปเลย เดี๋ยวค่อยล็อกไป
โอเค
ขอบคุณครับ
กายมาตั้ม
ได้
ว่าแล้ว เอาเอาเอา
เล่นเล่นยุคเกาะอย่างทุกอย่างนี่แหละ
เกาะกลางน้ำ
เกาะโนน
ขี่ไก่พี่น้องขี่ไก่นะครับก็ต้องกลับรถโอ้ ดังแห้งเลยว่ะ เซิร์ฟนะครับ ในที่สุดแล้วก็ขี่เลย
น้อง น้องนนน้องนนแท่นหรืออย่างทุกอย่าง
มีรถป่ะครับ มีรถป่ะ
ไม่มี
ขี่ไก่พี่น้องมาที่นี่เขาขี่ครับทางอีกทางหนึ่ง เอ้าคือเหรียญห่างจากงานเถอะวะ โอ้โหภารกิจยิงยวดครับหาเวที
ตลาดนัดว่ามือนี่คนเท่าไหร่
บอบอมันมีงานอะไรอย่างสี่ครับแต่มันก็เลยรวมกันแบบนี้ เอาเลยพี่น้องไปเดี๋ยวขี่น้ำหากันทีนี้ใช้ที่ทางไหนปุ๊บ ตรงบ่ได้บ่
สียังไหนที่มาสู้สีตั้มนี่ไป
ตรงไหนบ่นี่
คุณ
ฮะตรงไหนบ่นี่
ตรงไปเลยรถนอนไว้น้ำไม่ดอก
<laughs> รถทำมันลอยน้ำอยู่ดอกพะนะเอ้ยตรงกับลงน้ำท่วมเลยเหรอเนาะ
โอ้เป็นแต่บ้านอะไร
ว่า โอ้ยภารกิจหาเวทีพี่น้องเอ้ย
มาหาเรียนร้อยเอ็ดย้ำไหนไพ่เหี่ยมาน้ำเนื้อ
โอ้แมนอยู่
เล่นเล่นน้ำวันนี้
อย่าลืมด้วยว่าเราเห็นน้ำไหล ทำเยอะนะ นี่ฮอดแล้วบัดนี้พี่น้อง โอ้มองนี่บ่นี่ขออนุญาตเด้อเดี๋ยวที่จะทางร้านขอพื้นที่เด้อ
ของแท้
ถึงแล้วครับพี่น้องครับ
นั่งรถจักรยานผู้ใดนี่ไม่เจอกันนี่เอ้ย
นี่ พื้นที่เราอยู่ตรงนี้นี่เอง
แดดเนี่ย
เฮ้ย
สวัสดีคร
ภารกิจตามหาเวัที
บ พระเอกมารับมาฮอดแล้วครับ
<laughs> นี่บอกพระเอก
พระเอกมารับมาฮอดแล้ว
ตั้มไทยรถซุก โชคไทยรถแห่ ฮอดแล้วพี่น้อง
รอสุพรรณบุรี
กลัวสีฮอดนะครับพี่น้องแดดทงทงครับ แดดทงทงนะฮะ
ทีมงานเนี่ยทีมงานเขาทีมงานเขาอยู่นั้น
ฮะ
ทีมงานเขาอยู่นั้น
โบแมน
ห่วย
ไม่ใช่ทีมงานเรานะครับเอาละพี่น้องครับตอนนี้ฮอดหนางานเรียบร้อยนะครับ เออสวัสดีพ่อนะครับตอนนี้เวที เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลือแค่เอาเครื่องดนตรีขึ้นเอาจอขึ้น เอาป้ายเออเอาป้ายไฟขึ้นนะก็แล้วนะครับ ปะเอื้อนกันไหมปะ เอาป้ายไฟขึ้นมัน นะครับถึงเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้ง เครื่องดนตรีดนตรีให้มันแล้วก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ถึงหน้างานแล้วตอนแดดแห้งๆร้อนมาก นะครับอากาศร้อนมากๆนะฮะ เดี๋ยวขนของขึ้นทั้งห่านกันพี่น้องโอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ